การก็ไม่เชิงเอาเป็นว่าขออนุญาตมาพบปะและพูดคุยกับทุกท่านนะคะแล้วก็ต้องกราบขออภัยที่อาจจะอยู่กับพวกท่านได้แค่ครึ่งวันนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ตัวเองก็มีประชุมด่วนที่กระทรวงอีกแล้วนะคะ เพิ่งจะกลับจากสระแก้วทุกท่านที่ให้ความร่วมมือหรือว่าให้ความอนุเคราะห์กับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาโดยเฉพาะทางส่วนของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือว่า ETV หลายท่านคงรู้จัก ETV นะคะแต่อาจจะไม่เคยข่าวดูอะไรจากสมาร์ทโฟนเช่นเดียวกันรายการของสถานีโทรทัศน์ น้องๆเด็กๆนักเรียนนักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนเดี๋ยวนี้เขาก็ดูจากสมาร์ทโฟนจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณครู มีท่านรองผู้อำนวยการด้วยนะคะ มีท่านรองใช่ไหม ใช่ไหมคะท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโบสถ์ท่านไหนคะ โอ้ ขอบพระคุณมากนะคะท่านรองค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ เนาะมีทั้งในระบบแล้วก็นอกระบบทุกวิชาเนี่ยจะมีนอกระบบ ดูแลอยู่ด้วยนะคะเพราะว่า ท่านที่อยู่ในระบบก็อาจจะต้อง เข้ามาดูหลักสูตรของกศนแล้วก็รายละเอียดเนื้อหาของกศนแต่มันก็ไม่ได้แตกต่างมากของเราก็เป็นผู้พลาดผู้ด้อยแล้วก็ผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา การทำงานของกศนไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มที่ดูแลเรื่องหลักสูตร กับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาที่ดูแลเรื่องสื่อนะคะก็จะประสานสัมพันธ์กันในเรื่องของการที่จะทำสื่อไปประกอบกับหลักสูตรโดยเฉพาะยิ่งรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้ที่เป็นรายการที่เหมือนกับ ติวให้กับนักศึกษาได้สอบ เขาเรียกสอบ NNET นะคะเหมือนในระบบ ONET เนาะของกศนก็เป็น NNET เพราะฉะนั้นนักศึกษากศนก็จะไม่ค่อยได้อ่านหนังสือมากมายเพราะฉะนั้นรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้เป็นรายการที่จะช่วยเขาได้นะคะต้องขอบพระคุณเอาเรื่องแล้วก็โรงเรียนวัด ทับ หมันใช่ไหมคะ ราชวินิตบางเขนพระโขนง วิทยาลัยพิทยาลัยขออภัยค่ะโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์โอ้เดี๋ยวมีน้องเรียนโรงเรียนนี้นะคะ ที่อำเภอเมืองอ่างทองโรงเรียนดีเลยนะคะต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความอนุเคราะห์ นอกเหนือจาก แต่เราเวลาเราประชุมเราก็จะประชุมในช่วง อยู่แล้วก็ปีนี้จะเกษียณแล้วปีหน้าท่านมาท่านจะไม่เจอเรียนนะคะแล้วนะคะเหลือเวลาอีก6 เดือนเกษียณก็คงมาเป็นครั้งคราวเพราะบ้านอยู่ต่างจังหวัดอยากกลับบ้านแล้วค่ะ